เข้าห้องสอบช้าแม่จะดุเข้าห้องสอบช้าแม่จะดุวิ่งเลยวิ่งเลยเข้าห้องสอบช้าแม่จะดุ เข้าห้องสอบช้านั่งช้าก็จะดุอีก ดูบางคนเพิ่งแต่งตัว มัดผมดูซิเนี่ยครูม่อน เออบางคนยังผูกไทไม่เป็นอยู่ให้เพื่อนทำให้ โอ้ย อ้ำ เออ นี่ไงแม่บอกว่าถ้าเข้าห้องสอบช้าแม่จะดุวิ่งกันครึกเลยครูม่อน ที่จริงเนี่ยยังไม่ถึงเวลาเข้าสอบนะคะแล้วอีกกี่นาทีครับ แล้วอีกห้านาทีแม่ก็เลยบอกว่า ใครเข้าห้องสอบช้าแม่จะดุวิ่งกันครึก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  สัญชาติเขาเรียกว่าสัญชาตญาณดิบ ก็คือกลัวแต่ไม่กลัวจริงอะครูม่อนไม่กลัวจริง ทำไปอย่างนั้นแหละทำไปอย่างนั้นแหละไม่กลัวจริงเอาแต่งตัวให้เรียบร้อย สอบ ถ้ารู้ว่าอ้ำจะเรียบร้อยแล้วทุกคนในห้องจะเรียบร้อยอย่างเงี้ย ครูม่อนแม่ว่าสอบวันเว้นวันดีไหม ฮะเนาะ เอาสอบวันเว้นวันเลยเอามันตายไปข้างหนึ่งเลย แม่ว่าใจสลายแน่ๆกฎมีไว้ เขาว่ากฎมีไว้อะไรนะเออกฎมีไว้แหก ตายพอดี แต่แม่ก็เข้าใจนะวัยรุ่นก็อย่างนี้แหละ ก็เลยผ่อนสั้นผ่อนยาว ให้อยู่เสมอ ยังไม่มา อืม ยังอีกห้านาทีต้องรอวินาทีสุดท้ายต้องมานาทีที่เจ็ด มันถึงจะเท่ขออนุญาตครับขออนุญาตค่ะ เห็นไหมต้องพูดเบาๆด้วยกลัวครูไม่ให้สอบมันมีเทคนิคทั้งหมดเลย เนี่ยเอาตั้งใจ แล้วแม่ถามทุกคนในห้องสอบซิว่า สอบได้หรือได้สอบคะลูก ล่ะ ก็เก่งนะนี่ได้สอบนี่ยังมาสอบยังเก่งนะคะนี่อ้าวตั้งใจสอบหัวหน้าบอก
ทำความเคารพ ขอบคุณครับ
เนี่ยไปล่าห้องอื่นก่อน ไปล่าห้องอื่นก่อนอ้ามแกไม่ต้องชายตาดูแม่เข้า